สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องกลับมาอีกครั้งกับวง GOT7 ที่ทุกคนรอ
ใช่
และเราก็รอ
คอย ใช
ถูก
คอย
หลัง่ จากที่เราทำ comeback แรกไปแล้วเพลงนี้ที่เป็นเพลง title ชื่อเพลงอะไรนะคะ
Breathe
Yeah
ต้องหายใจอย่างเงี้ย
Breathe
ต้องอย่างนี้ต้องเป็นอะไรนะส่งเพื่อนส่งใหม่
อ่า
ใหม่นะคะ เพลงแรกที่เราทำเพลง title ไปชื่อเพลงอะไรนะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วซึ่ง
ใช่ไหม แต่เย่คราวที่แล้วอ่ะ
ตามไปดูด้วยตามไปดูด้วยนะ
น้องๆก็ปล่อยมาอีกเพลงหนึ่งแล้ว
ใช
ถูก อย่างทันที
ใช่
่
ทันใด
ไหมใช่ ซึ่งมีคนบอกว่า พี่อย่าลืมทำนะคะทำแน่นอนจะมาแล้วนี่ไงวันนี้เอง
ทำแน่นอนทำแน่นอน ใช่
นั่นก็คือเพลง
เพลง
Last
Last Place
Last
Piece นะค
Last Place
ถูกต้อง
ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจากปกคืออยากดูแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่า
จากบอกว่าจะเป็นอย่างนี้
ดึงมากดึงมาก
อย่าเพิ่งดูนะขอปิดจอก่อนเห็นชุดไวไม่ชัด
อ่ะ ลืม
เห็นชุดไวไม่ชัด
ก็กูไม่มีสีเขียวแล้ว
เกลียด การนัด
ตัดสูตรมา
อ่ะ
ธีมสีเขียวอะ
ถ่ายงาน
อย่างจุดต้น
ให้เกียรติ
ใช่ต้อง
ใช่ให้เกียรติช่อง
ช่องและให้เกียรติแฟนช่องมากเลย
จับยังไงนะ
โอ้ย
เนาะ
ก็เพื่อนบอกว่าอะไรเพื่อนบอกว่า
ให้เกียรติอากาเซ่มากในการใส่สูท
ใช่เพราะว่า นานๆทีจะมา GOT7 ด้วยแล้วก็ถือ่ว่าเป็นทางการเลยว่าเราก็เป็นแฟนพี่แจ็คสันเสมอ
ใช อยากรู้หรือยังคะไว้
อยากดูแล้วค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
มาค่ะ
ดี
อุ้ย
โอ้ยอุ้ยมันเป็น
โอ้ยมันเหมือนมันต่อจากไอ้นั้นที่แล้ว
location เดิม ใช่ ต่อจากอะไรนะ
กูเกลียดได้ไหม
อุ้ย
เสื้อสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริง
น้องมาร์คเธอแต่มันคือ location เดิมเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่อันนี้เป็นกลางคืนนะเป็นกลางวัน
เออโอ้ยโอ้ยเจบีอ่ะ
โดนซะแล้ว
ไหน
คุณจะ
อุ้ยดีอ่ะ
โอ้แม่แมม
ผมแดงเขานี้แบบ
โอ้ย
แล้วอายแชโดว์สีแดงชอบมาก
จริงชอบมากชอบแบบ
โอ้ยเต้นฉับมาก
โอ้
โอ้ย
โอ้ยชอบอ่
โอ้ยชอบสูตร
ชุดส
ะ
อ่ะ
วยอ่ะ
จริงมากดีอ่ะโอ้ยเสีย
โอ้ย
งจินยองคือแบบกราบอ่ะ
ชอบส่วนของ
มาแล้ว
อ้าโอ้
ไหนล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพลง
สูตรดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยดูดิดูดิ
<laughs> อีเต้ยโดนแจบอมหนักมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่แบมแบมโอ้ย
โหสุด
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
วิดีอ่ะ
ดีอ่ะ
ยุกยอมดีมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ดีจริงดีจริง
แจ็คสันว่าโอ้
โอ้โ
โอ้ยแจ็คสัน
ใช่
ห
โอ้ย
กรอบหน้าชัดกว่าอนาคตฉันอีกเนี่ยตอนเนี้ย
คนจีนมันหล่ออ่ะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอ๋อ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
ชอบอ่ะ
โอ้ยดีคู่
โอ้ยชอบเสื้อมากชอบเสื้อมาก
โอ้ยดีจัง
โอ้โห โอ้ย
ชอบเสื้อตัวนี้จังเลยอ่ะ
ชอบเสียงจินยอง
ฉากสวยนะ
ชุดดีทุกชุดเลย
เออ
ใช่
โอ้ย
อันนี้อีกแหละเรารู้สึกว่ามันแบบยังไม่มีเนี่ย ผ้าเออผ้าไปไหน ข้างในคือมองกลางหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ใช่บอแมน
โอ้ย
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 ขอบหน้าเขาแบบ
เอาแล้วอะไรคะอะไรคะ
คน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยชุดดีหมดเลยอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะโอ้ยโธชุดขาวก็ดียงแต่ก็โอ้ดีดีมาก
เออชุดสวยอ่ะ
จริง
โอ้ดูดู
โอ้ยโอ้ my god โอ้โอ้
โอ้
บอแมนใช่ไหม
ทำไมเขาน่ารักจังเลย
<laughs>
ชอบเสื้อตัวนี้จังเลยอ่ะที่เป็นผู้อ่ะ
จริงสวยจริง
แต่ไอวีคราวที่แล้วก็แต่งสไตล์นี้นะ มากมากๆอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ย โอ้ยอันนี้แบบชอบชุดจังเลยอ่ะ You know what
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
เป็นสัญลักษณ์
มันเป็นท่าอะไรได้เลยอ่ะ
น่ารัก โอโอมันอย่างเงี้ยปะ คิดเองนะ โอ้ยมันเป็นแบบคู่กันแน่เลยอ่ะ
ต่อเนื่องกัน
เหมือนชื่ออัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อู้
โอ้ยดี
ปรบมือ
มา
ดีจังดีจังดีจังค่ะ
ดีมาก
ดีเลยค่ะ
อันนี้ชอบเลยอ่ะ รู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้สังเกตแต่พอแบบมันเป็นฉากที่มันเป็น tube อะที่มันเป็นเหมือนกำลังจะลงเป็น
อืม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 
อืม
รถไฟฟ้าเป็น tube แล้วก็แบบเฮ้ยมัน relate กับเอ
เลย
มิดเนาะอืม
ใช่ MV ก่อนหน้านี้ที่มันแบบโซอังกฤษมากๆที่เราเห็น
เพราะว่าเหมือนกับถ้าจำไม่ผิดอะมันเหมือนว่าตอนจบของ MV ที่แล้วอะมันจะมีเหมือนผ้าพันคอที่มันทิ้งไว้
อ่าใช่
อะไร
ตอนแรกก็เลยงงเมื่อกี้ก็พูดกับเตยอยู่ว่า เอ๊ะ ไม่มีผ้าหรือว่าผ้าเขาต้องการจะสื่ออะไรใน
ยังไม่เห็นผ้าเลย
MV นี้หรือ
อืม
เออเออ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ยวาน
อืม
แฟนคลับน้องๆมาอธิบายได้
นั่นแหละ เอออยากเออเพราะว่าตอนจบ MV ที่แล้วเขาทิ้งปริศนาผ้าเอาไว้ให้เราก็
ใช่
อืม
เลยอยากรู้ว่า
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับอะไร
มันจะสื่อถึงความหมายอะไรใช่
ใช่
ทุกคน
ซึ่ง MV เนี้ยเอาจริงๆ เรารู้สึกว่า feeling เหมือน MV ที่แล้วมันเป็นตอนกลางวัน เรารู้สึกว่า feel เอา MV
เอามันอารมณ์มันต่อเนื่องกันเนาะ
ใช่เป็นแบบกลางวัน
อืม
feeling เหมือนแบบไปคาเฟ่ที่เกาหลี
ใช่
พร้อมกับแต่งตัวทำแบบเป็น win ไม่ใช่เป็น winter สิเป็นยังเป็น autumn อยู่
อ่า
มีความขาวๆครีมครีมแต่พอมาเป็นแบบ
อืม
last place เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบกลางคืนแล้ว
ใช่
จริง
feeling ก็จะมีความ
สีเป็นแบบความหนักแน่นมากขึ้นเนาะ
ใช่เรารู้สึกว่าเพลงก็หนักแน่นขึ้น เหมือนอารมณ์แบบไปกลางคืน พร้อมกับ
ใช่
อืม
รูปรสกลิ่นเสียงอะมันมาหมดเลย
มันชัดเจนมากเลยเนาะ MV เนี้ย
ใช่ใช่โอ้ยทำไมพูดดีจังเลย
เออพูดดีมาก
ใช่
เออ
ดีจริง อันนี้
อากา
แล้ว
รู้สึกแบบนั้นแหละ
เซ่ฝากด้วยนะคะ
ใช่
ฝากมารับตัวคุณนัทไป
เขาดอมงี้หรอ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ
ก็แต่สวยจริงแล้วเราชอบเสื้อผ้านะเราว่าเสื้อผ้าดีแบบทำเสื้อผ้าออกมาได้แบบค่อนข้างดีแบบคืออย่างแจ็คสันอย่างเงี้ยคือมีความแบบว่า
เออเออเรากำลังจะชมเสื้อผ้าเหมือนกัน อืม
โอ้โห แจ็คสันคลิปที่แล้วพูดไปแล้วคลิปนี้ก็ยังขอพูดว่ากรอบหน้าของน้องนั้นชัดกว่าอนาคตของพวกเราทั้ง5คนอีกจ้ะ
ดี
จริงดี
จริง
คนจีนมันหล่อจริงๆนะทุกคน
โธ่
จริง
กรอบหน้านั้นกับสีผมสี
อืม
เขาทำเสื้อผ้ามา
น้ำตาลมะฮอกกานีหรือเปล่า
คือด้วยความ
เออไม่รู้
ไม่รู้อยากใช้ adjective
GOT7 เขาไม่ได้มี member ที่สูงชะลูดทุกคน get ปะ
อืมถูก
เออแล้วคือมันเสื้อผ้ามันจะยากที่ทำออกมาให้ทุกคนจะต้องดูตัวเท่ากันอ่ะ
ใช่ ถูก
เออแล้วเราเขาเลือกเสื้อผ้าออกมาได้ค่อนข้างดีอย่างแบบอย่างมาร์คตัวอย่างเงี้ยคือเสื้อผ้าที่เขาดูยาวเพื่อแบบมันจะได้แบบล้อกับคนที่แบบอย่างแจ็คสันอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบสูง
จริง
ใช่
โดดอะแต่คือแจ็คสันเป็นคนเอวสูงอะ
อ่ะ
ถูก
เออเป็นคนช่วงตัวสั้นแต่เอวสูงแล้วใส่เสื้อผ้าออกมาแบบเนี้ยแล้วสวยอะคือเขาพยายามแบบใส่เสื้
สวยอ่ะ ใช
อแจ็คเก็ตให้สั้นเพื่อจะได้ช่วยกับคนให้เหมือนทาง
่ ทำให้ช่วงตัวยับใช่ถูกต้องถูกต้อง
MV ทั้งหมดมันดูตัวเท่ากันหมดอะมึง
จริงอัน
เออแล้วเรารู้สึก
อืมชอบ
นี้ดี
ว่าเออเขาทำการบ้านดีนะสลิดออกมาแล้วแบบ
นะ
ก็ถือว่าเป็นวงที่แบบ
ส่งเสริมให้น้องดูดีขึ้นในแบบของตัวเองและเป็น
ใช่ทุกคนดูดีหมดอะไรเงี้ย
ใช่
character ที่เสื้อตัวนี้ก็มีแค่คนเดียวใส่อย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันเป็นแทนตัวเขา
อืม
อืม
อย่างไอชุดขาวของพี่มาร์กอันนั้นนะ
โอ
เออสวยนะชอ้บมากเลยอ่ะ
สวยมากแล้วเหมาะกับมาร์กมาก
ใช่ชอบเสื้อ
จริงๆอันนี้เห็นด้วยเพราะว่า
อะไร
สวยอ่ะ
อันนี้ขอเหมือน MV ก่อนนะเรารู้สึกว่ามันต่อเนื่องกันอะแล้วตัวแบบ MV แบบ
อืม อืม
หายใจอะ
เออ
เนาะมาก็ใส่อะไรแบบผ้าพัน
กูเกลียดอะ
อืมเป็น
คอหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
รุ่งๆอะไรอย่าง
ป่ะถ้าจำ
ใช่
งี้
ไม่ผิดเออ
ประมาณ
เออ
ซึ่งตอนนั้นนึกในใจแล้วว่า อีไวเนี่ยต้องชอบวิไว อาจจะต้องเป็น inspiration สำหรับการตัดสูทครั้งถัดไป
เพราะว่าสูตรตัวมีสูตรตัวหนึ่งที่เป็นผู้ข้างๆอ่ะเหมือนสูตรกูเลย
เออ แต่อันนั้นสวยอันนั้นสวยจริงคอตุ้ม
ใช่ชอบมากเป็นแบบ
ชอบ
คอตุ้มด
ชอบสูตรตัวนั้น
ี
จริง
มากเพราะว่า รู้สึกว่ามันออกมาแล้วแบบว่ามันแบบมันสามารถเอาไป reference ในการใช้ชีวิตได้เออคือแบบ
อืม
ใช้ชีวิตได้ด้วยเห
ว่ามัน
ใช้ชีวิต
รอ
ใช้ชีวิตได้แต่งแบบนี้ใช้ชีวิตได
ได้
ก็มา react ยังแต่งแบบ
โลกเดีย้วกับกูปะเนี่ย
ใช
นี้ยังก็ใช้ชีวิต่ได้แหละสู่แบบนั้นอะ
โลกเดียวกับกูปะวะ
ใช้ชีวิตได้ออกจากบ้านได
แล้วก็ชุดสีแดงเราว่าก็สวยสวย
้
โอ้ยสวยเลยสวยเลย
สวยสวย
เลย
สวยเลย
สวย
ชุดชอบสี
อ่ะ
สวยเลย
แดง
คุณเตยว่ามา
เตยชอบแบบเสื้อเชิ้ตของยูยอมมาก
โอ้ย
ใช่ไหมยุกยอม
เออมันดูมีความแบบมี
เออดี
detail แบบ
จริง
มี see-through มีสีวิ้งวับอะไรอย่าง
เออเออ
เออเป็นแบบ
อืม
น่ารักอ่ะ
เงี้ย
ซีทูตรงแข
ลายมัน
น
ใช
เยอะแต่ว่ามัน่ดีเนาะ
ใช่
แต่ว่าพอเป็นชุดแดงแล้วไม่สามารถละสายตาไปจากแบมแบมได้เพราะ
เออจริง
คือแบมแบมแด
ผมแดง
แดงตั้งแต่ข้าง
แดง
งเข้ากันไปหมดเลยอะ
บน แล้วก็มี
หน้าก็แดงแบบอาชโดแด
ถ้ามองไม่ผิดคือน้องมีแบบเปียปะ
ง หางเต่า
เออหรืออะไร
ใช่
เออเออ
หางเต่าสอง
สักอย่างที่เขาติด
ประมาณนั้น
อัน
มาซึ่งก็ยังคงเป็นแดงอยู่
อืม
แล้วเท่มาก
แดง
คือแดงมากโอจริง
เลยเนาะ เท่มากอ่ะ
ดีอ่ะเท่มาก
คือแบบแบมแบมเป็นคนที่เหมาะกับการทำผมสีแดงนะชอบ total แบบ red ของน้องตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะอันนี้ดี
เออ ดีมาก
ดีมากจริงๆ
นึกสภาพคุณไว้ total red สิ
กูไม่รอดสีแดงเลยนะ
กูเกลียดตั้งแต่เขียวอันนี้แล้วไม่ต้องไปถึงแดงได้ไหม
ใช่
โดนาบูริจี้อะ
โน
ให้เต้ยได้พูดเต้ยมันอั้นมานานแล้ว
ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ทุกคน
อ่ะว่ามา
ไปเต้ยพูดไป
ตั้งแต่คราวที่แล้วเราขอเกริ่นก่อนว่าตั้งแต่คราวที่แล้วว่าตอนที่ดู MV Breathe อะไปอะเรารู้สึกว่า
เออเออ
คือตอนนั้นน่ะนึกในใจว่าอีเตยต้องแบบ
JB แน่นอน
เออจริงๆคือยังไงก็คือต้องเป็น JB มากๆแล้วแบบเต้ยก็จะแบบฮะฮะฮะ
จริง โดน แล้ว
คือตอนแรก
พอดูไปปุ๊บวันถัดไปแต่ว่าวันถัดไปของสภาพคนมองอ่ะเริ่มมาแล้วในเฟซ
เริ่มละ
เริ่มมาแล้วอ่ะทำอ่ะไม่ใช่วงอ่ะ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 
เยอะมาก
เป็นเฟสเลยจ้
เยอะมาก
อยู่
า
ดีก็อ่ะ
โดนแล้ว
อ่ะอ๋อเออเพื่อนกูโดนแล้ว
เพื่อนโดนแล้วจริง
อ่ะสปอตไลท์แล้วไม่ไปทางหนูจ้ะ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละคือตอนแรกอะที่ดู GOT7 เราก็แบบอุ้ยเราก็ชอบแบบแบมแบมแจ็คสันยุกยอมอะไรอย่าง
ยูยอม
ๆอืม
งี้ใช่ไหมแต่พอสักพักนึงอะเรารู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่
ยองแจ
attack เราหนักมากทุกคน JB
เสียงอ่อนเลยวะ
เป็นไรอ่ะ
เสียงมันเป็นเสียงสอง
ทำไมต้องเสียงสองด้วย
เออ
เราชอบความแบบเราชอบ feel หน้าเขาอะชอบ inner ชอบ
อืม
look ของเขาชอบผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันลงตัวมากแล้วพอแบบดูแล้วเขามีเสน่ห์มากเลยแล้วอย่าง
จริง
MV เนี้ยเราชอบชุดที่เขาใส่แจ็คเก็ตสีดำอะ
อ
อืม
เอออันนั้นดีจืริง
ม
เท่มาก
อืม
ดีจริง
เลยอะทุกคน
จริงจริง
แล้วพอจากที่โดนตกใช่ไหมก็เข้าไปกดไลค์ follow IG Twitter
จ้ะมันเริ่มมาแล้วจ้ะ
ตามนั้นแหละ
ตามนั้นอะแล้วก็รีแล้วก็โอ้น่ารักจังเลยแล้วก็
มีความสุขมีความสุข
cap แบบมึงดูสิเขาน่ารักมากแล้วก็เหมือนแบบในเฟซที่เขาแบบเหมือนดูบ้ามตัวเองแล้วเขาก็แลบลิ้นน่ารักมากเลยทุกคน
เออ เพื่อน
ป้าจ้า
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อากาเซ่รับเต้ยเข้าด้อมด้วยนะคะฝาก
มาแล้วจ้ะ
เอาง่ายๆว่า 70%ของ
เพื่อนด้วย
follow ใน Instagram ของเต้ยนั้นคือผู้ชาย
ใช่
นะคะก็คือ
ผู้ชายเกาหลีที่ชอบ
member เกาหลี
อืม
นั่นเองแต่แจบอมมีเสน่ห์จริงๆอันนี้ดีใจที่เพื่อนโดนตกนะหลังเราเคยตามน้องมาก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่าน้องแบบ
นะ
อืม
มีเสน่ห์จริงๆแบบเออเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยอะ
อืม
ชอบเลยอะหลงรักอะ
เซ็กเพลสูงมาก
ใช่นอกจากแซบอมแล้วคือยองแจก็ดีมากเหมือนกัน
หลงรัก
มึง
เออ
ยองแจมีชุดหนึ่งที่เด่นมากเลยอะ
สีโอจริงอันนั้นอะ
อันนั้นคือแบบตอนแรกมองอยู่ว่าใครเป็นคน carry ชุดนี้พยายามจะคือขอโทษไม่ได้ใส่แว่นจริงๆแล้วพยายามจะมองว่า
โอ้
นั่นใครเป็นคน carry ชุดนี้
เธอ
ยองแจ
ฉันรู้สึกว่าเขาคือเจ้าชายแบบ
ดีมาก
อืม
เขาคือเจ้าชายที่ในใจฉัน
นี่ก็เสียงสองเหมือนกันนะเรา
ใช่เสียงสองทำไม
น้องแบบอยากมูแจมาก
ใช่โอ้จริง
มูแจมเนาะ
แย่ละ
อยากมูแจ
ทำไมกูกับเยอะ
ชอบคนเดียวกันอีกแล้วเหรอ
ทำไมกูกับเยอะ
โอ๊ย
เป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่ชอบเลยอะทุกคน
ตลอดเลยทุกวงทุกวงเลยนะคะ
ทุกว่า
งง
ทุกคน
แย่ละ
ใช
งง่
ชอบคนเดียวกันตลอด
เราชอบคนชอบคนซ้ำ
อ๋อ
เออ
ใช่
แต่ anyway โดยแบบโดยภาพรวมของ
ไม่เป็นไรแต่เราไม่เปลี่ยนใจอยู่แล้ว
แบบ MV อันนี้ก็ออกมาถือว่าดีเลยแหละสำหรับ
anyway
หมดหรือยังคะ member หมดหรือยังคะ
เรา
แล้วก็มีคุณจินยอง
เหลือใช่จิน
อ่
ที่แบบ
โอ๊ย
ยองค่
ว่า เป็น
า
ะ
ที่สุดของ vocal
vocal
จริง
ท่อนนั้นน่ะแบบโอ้โหย
อย่างนี้ละ
แต่เสียงจินยองดีมากมากอยู่
ใช
จริง
แล้ว
่
เสียงดี
จริง
เสียงดีอยู่แล้ว
อันนี้เห็นด้วย
มากยืนที่มันเป็นฉากสีขาวๆที่เขายืนอยู่
จบปะ
แต่เพียงคนเดียว
ร้องแค่นั้นจบปะ <laughs>
จบเลยอ่ะ
แล้วเป็น high note คนเดียว
จบเลย
จริง
ปัง
จบ
โอเค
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 จินยอง
โอ
number one
โอเค
เค
เลย
ใช
จบโอ่เค
ทุกคน
จริง
วาย
ดีมาก
ชอบ
วายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ WatchWhy Channel ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
มาก็ดี
ใช่
แจ็คสันก็ด
ดีหมดเลยอ่ะ
จริง
ี
ทุกคนเรารู้สึกว่า
คน
จริง
ดีทุกคน
เราโดนตกแล้วอ่ะ
เราดีมันดีมาก
ไม่ไหวแล้ว
เราว่าแจ็คสันทำผมสีนี้สวยนะ
มันดีมาก
จริงเราชอบ
เนาะ
สีชมพูอ่ะ
สีผมมากเลย
เราก็ชอบเหมือนกัน
เราชอบเรารู้สึกเอาจริงๆอ่ะด้วยความว่าเราตามแจ็คสันเราชอบผมดำรู้สึกว่า
อืม
main เราที่เราชอบไปคือผมดำแต่พอทำสีเนี้ย
สวย
ก็รู้สึกว่าไม่ทำให้เขาดูแบบหายคมไปอ่ะคือ
เออ
เขายังดูคมหน้ายังดูคมเขายังดูหล่อมากๆอยู่อ่ะแล้วแบบ
เรารู้สึกว่าเขาแบบเหมือนใช้ฟิลเตอร์ใน IG ที่มันวิ่ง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 อะทุกคนเคยเห็นปะ
น้องมีประกายมอบ
<laughs> เป็น sparking
โอ้
แบบ
ที่
จริงๆเมื่อกี้
เขามีความเป็นพระเจ้า
เป็น filter sparking เหรอ
เออใช่เมื่อกี้ก็เลยแบบ
จริง
พระเจ้า
มีความออร่า
อ๋อ เขาใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเหรออ๋อไม่ใช่ตา
คือ จอลายเขาแบบจอลายเขาดึงดูดหน้าแบบดึงดูดแบบคนดูจริงๆอ่ะ
จริง โอ้ยโอ้ย my god
อืม
คือแบบความ
โอ้
ดี
เครื่องหน้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
อยากได้สันกรามมานั้นเจอกันค่ะประเทศเปิด
ตอนนั้นต้องห้ามเลิกกินกลางคืนก่อน
เจอกันประเทศเปิด
เนี่ย
ทุกอย่างจะทำได้
เดี๋ยวจบคลิปก็คือหมาล่ามาส่งประมาณ20ไม้
ใช่แต่ว่า
ยังกล้าที่จะดันมีสันกามยังอยากได้กามอยู่
ยังอยากได้กรามอยู่สันกราม
เอาละจ้า
เอาล่ะทุกคน
ครบไหมคะ7คน
ครบ
ครบแหละ
ครบแล้วครบแล้ว7 คน
ครบแล้วเอาพูดเรื่อง mood tone MV บ้างไหม MV ดี้
ได
เออไป
นะแล้วว่า MV แบบ mood tone ออกมาแบบมาดูเป็นแบบเหมือนแบบเป็น museum แหมนิดนึง
ใช่
จริง
เอามาให้ดูแบบว่าอมเขียวแต่
ใช่
เออเราชอบมูดมากเลยอ่ะ
ซึ่งมันก็ ล้อสีมันก็คือดูมีความเป็นแบบฟิล์มสีฟิล์มแบบฟิล์มสมัยก่อนนิดนึงแบบว่าเป็นแบบฟิล์มโทนเขียวอะไรเงี้ยจริงๆเขามัน
จริง สีสวย
น่ารักน่ารัก
อาจจะตั้งใจเพื่อให้มันล้อกับชุดด้วยมั้งเพราะชุดเขาอ่ะมันทำออกมาให้เป็นแดงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแดงมันแบบไปโทนร้อนทั้งหมดอ่ะมันก็จะกลายแบบ
อ่า มันจะ
ใช่
ร้อนไปหมดอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาเลือกออกมาให้เป็นแบบโทนเขียวแบบแล้วมันดูเข้ากับแบบว่าความทองทองแดง
หนักไปเนาะ
อืม
เขียวแล้วว่าสวยนะสีออกมาอะไรแบบเนี้ย
แล้วมันแล้วเขาก็เอามาเบรกกับสีขาวดำแล้วซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้อารมณ์ของ
ขาวดำเซ็ตขาวดำก็สวย
MV มันดู smooth ขึ้น
ใช่ดูครบ
มันดูเท่
มาดูเท่
มันดูเออมันเทมันมีความกลางคืนมันมีความแบบ
มันดูมีความเท่เออมันดูเท่
เป็น comeback ที่สมการรอคอย
ใช
เซ็กซี่อ่ะ
จริง
อา
่
เออ
กาเซ่น่าจะชอบเพราะ
ดีใจมาก
โน
ว่าก็หายไปนานอยู่
พวกเราก็ชอบ
อืม
จริงๆเออเราก็ชอบแหละ
เพลงดีแล้วก็เป็นเพลงติดหูอยู่นะ
จริงแล้ว
เหมือน
ตอนนี้
เรา
จริง
ก็คือ
ชอบท่าเปิดมากเลยอ่ะ
อืม
ที่ทำเป็นวงกลม
แล้วก็มี
จริง
เออ
ตอนจบด้วยตอนจบก็
ตอนจบที่ทำเป็นวงกลม
เป็นวงกลม
ทำแบบนี้
คือดีอ่ะเรารู้สึกว่ามันน่าจะ
เป็นชุมลูกเสือ
on stage แล้วมันน่าจะน่าโอ้ย
วายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ WatchWhy Channel นะทุกคน
เป็นชุมลูกเสือไง พวกเรามาลาชุมนุมนะฮะ
ฮะ
เขาต้องจัดอย่างนี้ สมัยที่ชุมนุมอ่ะเรียนลูก
อ่ะเหรอ
เออ
เสือแบบ
เลียแต่ว่าตอนรัดเต้นรอบกองไฟฉันรออยู่จ้
จริง โมจะแต่งหญิง
แต่งหญิงอยู่
า
อยู่ กำลังจะพูด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาล่ะทุกคน
ก็แต่งหญิงด้วยกันไม่ใช่หรอแปะรูปข้างๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้อ้อแปะรูปตรงนี้
เอาล่ะทุกคน
ทุกคนยังไงก็
กูจะตัดคลิปนี้ด้วยอารมณ์แบบไหนวะเนี่ย
ไว้ นั่นแหละทุกคนและเราก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้มาดู
ทุกคน
MV น้องๆ และก็อย่างเป็นอย่างที่แน่นอนคือเราโดนตกแล้วแน่นอน
ใช
รัก่ได้ครบแล้ว
จริงนะฮะ
ใช่
จากตอนแรกๆที่ดูอะไรนะเราเคยทำอะไรวะ Not by the Moon
By Me The
มาไปดูมูล
Moon
ก็คือตอนนั้นยังงงๆ
และ
โอ้
ชื่ออยู่เลยอะ
จริงขอพูดนิดนึงได้ไหมคะ คลิป GOT7 โดนบล็อกอยู่หลังบ้านเยอะมากทุกคน
เอ
ไม่ได้ห่างหายจากการทำแต่อย่างใด
อจริง
จริงจริง
ทำมาโดยตลอดแต่ลงไม่ได้ทุกคนทั้ง Python ที่ทุกคนแนะนำกันมาทั้ง
ใช่ Touch and Burn เห
เค้ก Cash and Burn ติดอยู่ที่ปากโดนหมดเลยทุกคนของสตูดิโอชุมอันนั้นนะคะ
รอ Catch and Burn ใช่ งงมากแล้วมันดีมากทุกคน
โดนบล็อก แล้วคืออวยไปใหญ่โตคลิปประมาณเกือบ 20 นาทีตั้งใจตัดแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างมากแต่โดนบล็อกแบบ
ดีมาก
อยากให้แฟนๆอากาเซ่เข้าใจว่าเราไม่ได้แบบ
เราไม่ได้
เราไม่ได้ไม่ทำ
ignore หรือว่าเพิกเฉยนะ
GOT7 นะเราทำตลอดเลยแต่ว่า
ลงไม่ได้
ด้วยความข้อจำกัดหลายๆอย่างเราก็ไม่แน่ใจว่าช่องอื่นทำกันได้เป็นเรื่องเป็นราวมากแต่ว่าช่องเรา
อืม
หรือว่าเราทำอะไรผิดไปหรือถ้าใครรู้อะไรเงี้ย
คือ ช่องเราลงไม่ได้จริงๆแล้วก็โดนบล็อกแล้วพยายามจะตัดต่อหลายรอบแล้วทุกคนมันไม่ได้จริงๆไว้ในโอกาสหน้ามันมีคลิปอะไรที่แบบได้ทำอีกก็คงจะมาอีกเนาะ
หรือ ว่า ทุกคนอยากแนะนำคลิปอะไรของ GOT7 ก็แนะนำมา
ใช่
ใช่นะมา
ได้เลย
มาข้างล่างนี้ได้
ได้เลย
ถ้ามีโอกาสเราจะทำให้แน่นอนนะคะ
เลย
เพราะตอนนี้ก็โดนตกแล้วหลงรักแล้ว
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสเร็วๆนี้เหมือนกัน
ใช
อืม
ชุด่เขียวเดี๋ยวต้องไปตัดชุดเขียว
แนะนำมาได้เลยนะทุก
ใช่
เพิ่ม
คน
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยน
โน ฝากด้วยเหมือน
เอาด้
ะ
กันนะจ๊
วยค่ะ
หวัง
ะ
ได
ว่าอากาเซ่จะชอบคลิป้นี้นะจ๊ะ
ครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ
แล้วเรายังมีอีก 3 ช่องทางให้ต่อกันนะครับ ทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
Watch My Channel
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย